ปากขวดสามารถทำเป็นที่เก็บตะหลิวทัพพีได้แบบง่ายๆเลยนะคะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ วิธีนี้นะคะทำแค่2ขั้นตอนเท่านั้นเองค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เราก็จะใช้เลื่อยนะคะ ตัดที่บริเวณนี้นะคะ ตัดบริเวณนี้นะคะ ขอบด้านบนเลยค่ะพี่อ้อมก็จะใช้เลื่อยนะคะ ตัดออกมาเลยนี่นะคะ นี่ค่ะก็จะได้แบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยส่วนฝานี้เราจะหมุนออกไปเลยนะคะนี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วพี่อ้อมก็จะทำการเก็บรายละเอียดนะคะ โดยการถูที่กระดาษทรายแบบนี้เลย นี่นะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพี่อ้อมก็จะทำการตัดเป็นช่องนะคะ นี่เลย ความกว้างของช่องประมาณ1เซนติเมตรค่ะ นี่นะคะพี่อ้อมจะตัดกว้างประมาณ1เซนติเมตรนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้เลยหลังจากนั้นเราก็ไปติดที่ผนังห้องครัวกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เรามาติดกันเลยนะคะ เราจะทากาวไว้ฝั่งตรงข้ามกับช่องที่เราเจาะไว้นะคะ นี่ค่ะพี่อ้อมจะทากาวเข้าไปเยอะๆแบบนี้เลย เขาจะได้แข็งแรงทนทานนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็ติดไปที่ผนังห้องครัวของเราได้เลยค่ะ นี่นะคะ หันฝั่งช่องที่เราเจาะไว้นะคะ ออกมาด้านนอกค่ะ แบบนี้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่อ้อมจะรอจนกว่ากาวจะแห้งสนิทเลยนะคะ นี่นะคะ และตอนนี้กาวก็แห้งสนิทดีแล้วนะคะพี่อ้อมก็จะนำตะหลิวของพี่อ้อมแขวนเข้าไปได้เลยนะคะนี่ค่ะ เราก็ใส่เข้าไปง่าย ๆ แบบนี้เลยนะคะ แค่นี้เราก็จะได้กับที่เก็บตะหลิวทัพพีแบบง่าย ๆแล้วนะคะคุณผู้ชมก็ลองนำไปทำดูได้เลยค่ะ